ปี2492พระบรมครู นะครับสุดยอด พระบรมครูนะครับ พระบรมครู ปี2492นะครับ จะจับยกขึ้นมาให้ดูกันจะๆเลยนะครับ นะครับ พระบรมครู นะครับดูด้านหลังนะครับ นะครับ2492นะครับ ไม่ใช่5นะครับ4นะครับ
วัดอะไรอะไปประเทศจีนอะ
2492นะครับไม่ใช่ว่า2592ไม่มีนะครับ2492พระบรมครูนะครับ
ออกมาสู่บ้านเฮา
เขียนอยู่ข้างบนพระบรมครูนะครับ นะมะอะอุนะครับ พระบรมครู นะมะพะทะ อันนี้เป็น ชุมกอตัวเล็กนะครับอยู่ข้างหลัง เป็นนวโลหะ นะครับ พระบรมครูนะครับเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ นะมะพะทะนะมะมะอะอุ2492นะครับ เป็นของเก่าแก่ นะครับ ฤาษีนี่เป็น คนที่ สร้างชุมกอนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่เป็นพระนะครับเป็นฤาษีฤาษีเป็นคนนะครับ สุดยอดนะแท้เลยนะครับเป็นเนผง พระบรมครู นะมะอะอุนะมะพุทธายะ นะครับ
เดี๋ยว มึงมาหลีดหรือเลียด
ดูก่อนชมก่อนนะครับ
มึงมาเลียดผมเลยอะ
สวยไหมครับ
มึงบอกว่าเลียดผม
ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ หลวงพ่อฤาษี
ของหยังของกูหยัง
นะครับ